สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่7วันอังคารเดือน11จ้ากับแนวทางของแอดจอยสำหรับผลสรุปฮานอยของเมื่อวานจ้าวันที่6วันจันทร์ เด่นอยู่2ตัวจ้าสำหรับ ฮานอยมัดรวมเด่นอยู่ที่6กับ7วิ่งลูดสำหรับผลจ้าเฉพาะกิจบน281เฉพาะกิจบนนี่พลาดไปจ้า ล่างเฉพาะกิจออก17จับคู่เข้าไปที่71 2ตัวล่างจ้ารอบเฉพาะกิจเด่น7วิ่งลูด7มาจ้า สำหรับ น้อยพิเศษบนนี่พลาดไปนอกจาก331โอ้โหตัวเดิมของวันที่5นอกจากถ้าจำบ่ผิดเนาะ331 31เนาะจ้า ล่างออก96จับคู่เข้าไปที่69มาตัวเน้นเต็มเต็ม9669พิเศษ2ตัวล่างจะเด่น6วิ่งรูด6มาจ้ารอบปกติ484 84พลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหอันนี้ก็ตัวเดิมของวันที่5เนาะจ้ะ484เต็มๆเลยเนาะมาออกวันที่6อีกเนาะจ้ะ พลาดไปจ้ะบนรอบปกติ2ตัวล่างรอบปกติออก95จับคู่เข้าไปที่59อันนี้อยู่ในชุดกันเนาะจ้า สำหรับ VIP จะบน531ตัวเดิมพลาดไปจ้าหลังบน VIP จ้า2ตัวล่าง VIP ออก85จับคู่เข้าไปที่58อยู่ในชุดกันมาตัวเน้นเต็มเต็มจ้า สำหรับสูตร3ตัวของเฮาบ่โดดบ่เสียด ยินดีกับคนที่ตามด้วยจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของมื้อวานวันที่6ปังเข้า4น้อยเต็มเต็มเนาะจ้า ยินดีกับคนที่ตามจ้าตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่7จ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้า มีทั้งแนวทางหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเสงลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้า สำหรับสายหุ้นของเฮาวันที่6ถือว่าปังเนาะจ้ามากันได้แบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับหุ้นนี่เคอีกับหุ้นห้างเสงจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เด่นอยู่ที่4กับ7วิ่งลูดจ้า สายวิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเด่นอยู่แค่2ตัวเองจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมลากยาว4นอยเด้อจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP รอบสุดท้ายเลยเนาะจ้ะรอบแรกถึงรอบสุดท้ายจ้ะเด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 7 8 7 9 7 0 7 1 7 2กันจ้า34 35 36 3ตัวจ้า149 347 270 748สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเขาเน้นอยู่ที่748กับ149กันเขาเน้นอยู่ที่35 72 71 48 49จ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันอังคารวันที่7มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า